สวัสดีครับ ผมนายอนุวัฒน์คำดี ปชสามทับสี่วันนี้จะมาต่อ วงจรไฟเบรกหลังครับ ไฟบวกแบตเตอรี่ ไปที่ฟิวส์สิบแอมป์ของวงจรไฟเบรก ไปที่ขั้วสิบแปดปลั๊ก สี่ บี ไปสายสีดำ ไปขั้วสอง เมื่อเหยียบเบรกหน้า contact สัมผัสกันทำให้ไฟจากขั้วสอง ไปที่ขั้วหนึ่ง ไปสายเส้นสีเขียว ไป ขั้วสิบสองปลั๊ก B ปลั๊ก สี่ บี ไปขั้วสิบสองปลั๊ก สี่ เอ ไปสายสีม่วง ไปขั้วสามปลั๊ก B ไปขั้ว J สามสิบ A ไป ขั้ว สี่ A ไปสายสีส้ม ไปที่ขั้วสี่ของสวิตช์ ไฟเบรกหลังขวา เมื่อผ่านหลอดไฟเบรกหลังขวา ไปที่ขั้วที่ห้า ไปที่สายไฟเส้นขาวดำ ไป เจ หนึ่ง ลงกาว ทำให้หลอดไฟหลังขวาไฟไฟทำให้ไฟเบรกหลังขวาติด ไฟเบรกหลังซ้าย ไปที่ ขั้วสามปลั๊ก B ไปที่ขั้วสามปลั๊ก A ไปที่สายสีม่วง สายสีม่วง ไปที่ขั้ว C เข้าหลอดไฟเบรกหลังซ้าย เมื่อผ่านหลอดไฟเบรกหลังซ้ายไปที่ขั้วห้า ผ่านสายเส้นสีขาวดำ ไปข้อต่อร่วม ไปขาวดำ ไป เจ สอง ลงกาวทำให้หลอดไฟหลัง ทำให้หลอดไฟเบรกหลังซ้ายติด ไฟเบรกหลังสูง ไปที่ขั้วสามไปที่ขั้วสามปลั๊ก B ไปที่ขั้ว J สามเอ็ด B ไปที่ขั้วสี่ปลั๊ก B ไปที่สายสีส้ม ไปที่ข้อต่อร่วม ผ่านสายสีส้ม ไปที่ขั้วหนึ่ง ผ่านหลอดไฟเบรกหลังสูง ไปที่ขั้วสอง ไปไปที่ ไปที่ขั้วสอง ไปที่สายเส้นไปเส้นสายไฟเส้นสีขาวดำ ไปข้อต่อร่วม ไปเส้นสายไฟเส้นสีขาวดำไปข้อต่อร่วม สายไฟเส้นสีขาวดำ ไปเจสองลงกาว ครับทำให้ไฟเบรกหลังบนให้ทำให้ไฟเบรกสูงติด ครับ